วิธีใช้งานนะครับ กล้องรุ่น CF26R8 นะครับ แรกก็เสียบอะแดปเตอร์ที่กล้องเลยนะครับ ให้กล้องมันทำงานก่อนนะครับ แล้วก็คู่มือครับจะมีแอปให้นะครับ แล้วก็สแกนได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าโหลดเลยก็ได้นะครับ ผมลองโหลดเลยนะครับ ชื่อแอปนะครับ Care Cam Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งไปเลยนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ เดี๋ยวรอ
Welcome to use.
โหลดแอปสักครู่นะครับ กล้องทำงานนะครับ
OK.
ก็จะมีเสียงพูดออกมานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วิธีแอดกล้องไม่ยากนะครับ เดี๋ยวดูจากในคลิปได้เลยนะครับ ทีละขั้นตอนนะครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะช้าหน่อยครับ Wi-Fi อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวปสัญญาณนะครับเน็ตอาจจะช้าหน่อยนะครับ มาได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับกดเปิดเลยนะครับ กดเปิดแล้วนะครับ ผมจะรอ สักครู่นะครับ แล้วก็นี่ครับให้เราเข้าสู่ระบบครับจะลงทะเบียนหรือว่าถ้าลูกค้าแอดผ่านมือถือครับ ก็ลงผ่าน Google อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ามาเลยครับหน้านี้ก็เลือกครับว่าจะเอาเมลไหนครับ อันนี้ผมแอดไว้หลายเมลนะครับ ก็เป็นเมลนี้แล้วกันครับ เข้ามาแล้วครับ วิธีแอดกล้องนะครับ เดี๋ยวนะครับ เน็ตเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็กดบวกเลยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เลยครับ ตัวนี้ครับ ต้องการจับคู่โดยรหัส QR code เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรก กดไปเลยครับ ในมือถือนะครับแอปเขาจะบอกว่าให้เรากด reset นะครับ จนได้ยินเสียงนะครับ reset อยู่ด้านล่างนะครับหงายกล้องขึ้นมาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ reset ตรงนี้นะครับ แล้วกดค้างไว้เลยนะครับจนกว่าจะมีเสียงนะครับ นะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม กล้องจะเริ่มทำงานใหม่นะครับ เรา reset คืนค่าโรงงานนะครับ พอ reset แล้วก็นี่ครับได้ยินเสียงนี่ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นรหัส Wi-Fi นะครับ เราต่อรหัส Wi-Fi ในมือถือแล้วนะครับ ก็ถึงจะต่อให้กล้องนะครับ ก็ใส่ password ไปเลยนะครับ
Welcome to use.
เห็นไหมครับกล้องเริ่ม reboot ใหม่ทำงานใหม่นะครับ ทีนี้เราใส่ password ไปแล้วนะครับ ก็ กดตกลงเลยนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ในแอปให้เราบอกว่าให้เราวางรหัส QR code ด้านหน้าเลนส์กล้องจนกว่าจะได้ยินเสียงดิ้งดิ้งดองนะครับ ประมาณ 10-20 เซนติเมตรเดี๋ยวรอกล้องหมุนเสร็จก่อนนะครับ ครับแล้วก็วางไว้เลยครับ อย่างนี้ครับกล้องมองเห็น QR code แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดฉันได้ยินโอเคตรงนี้นะครับ ก็รอการเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ
Okay.
นี่ครับได้แล้วครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อกล้องครับว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไรครับ ไอ้ผมเขียนไว้เลยครับว่า test นะครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้ครับกล้องมาแล้วครับ อันนี้ตรวจพบเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับ อันนี้ยกเลิกไปก่อนนะครับ เวลากดเข้าไปดูกล้องก็ กดได้เลยครับ ภาพก็จะเป็น HD นะครับ หรือถ้าจะปรับเป็น Full HD ก็ได้นะครับ นี่ครับ Full HD แต่ก็ เวลาหมุนนะครับ ก็เวลาความละเอียดกล้องเยอะนะครับ ก็จะหมุนช้าหน่อยจะมี delay บ้างนะครับ บอกเป็น HD แล้วกันนะครับ กด ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีให้เราบันทึกวิดีโอ อันนี้ตัดวิดีโอนะครับ ตัวนี้เป็นอินฟราเรดนะครับ ว่าจะให้มัน ถูกปิดและเปิดใหม่หลังจาก 10 นาทีนะครับ แต่นี้ผมตั้งไว้เป็น กล้องตั้งมาเป็น auto นะครับ เวลากลางคืนก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็ <coughs> ขยายเต็มจอนะครับ เวลาบังคับก็นี่นะครับ จะมีเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับกดออกมาครับ ก็บังคับ ขึ้นนะครับ ลงนะครับ ซ้ายนะครับ ขวานะครับ จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่เน็ตของที่บ้านนะครับผม ครับ แล้วก็เอาฟังก์ชันนี้ออกก็กดออกไปนะครับ สามารถฟังได้นะครับ หรือว่า กดพูดได้นะครับลองพูดดูนะครับ กดตัวนี้ค้างไว้นะครับฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมครับ เสียงออกแล้วนะครับ นี่เรากดฟังเสียงก็ กดตรงรูปลำโพงนี้ตรงนี้นะครับ ก็ลองพูดนะครับฮัลโหลครับ เร่งก่อนนะครับฮัลโหลครับ
เร่งก่อนนะครับฮัลโหลครับ
ครับเสียงมาแล้วนะครับ ทีนี้
ครับเสียงมาแล้วนะครับ
ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับมันอยู่ใกล้กัน โอเคครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็ กดเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ครับ ฟันเฟืองนะครับ ตัวกล้องเปิดปิด restart กล้องนะครับ แล้วก็หมุนผ้าการตั้งค่ากล้องอันนี้ ตำแหน่งกล้องตั้งตรงอยู่แล้วนะครับ เราจะ แล้วก็ stream การบันทึกนะครับ จะเป็น HD หรือว่า Full HD ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ ถ้าเป็น Full HD ก็จะกินพื้นที่ เนื้อที่เยอะเยอะกว่า HD นะครับ เพราะว่าความละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ฟังก์ชันที่เสริมมาตรงของกล้องตัวนี้คือ ตัวนี้นะครับ การแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ที่จะมารีวิววันนี้เลยนะครับ คือ เซ็นเซอร์การเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ไซเรนนะครับ ก็คือว่าเวลามีคนผ่านหน้ากล้องนะครับ กล้องมันจะร้องนะครับ ไซเรนเนี่ยตรงนี้เสียงปลุกนะครับ ดูดีนะครับ เสียงปลุก ก็จะมีเสียงให้เราเลือกว่าจะเอาเสียงแบบไหนนะครับ อันนี้เสียงแรกนะครับ อันนี้เสียงที่2นะครับ เสียงที่3นะครับ ผมเลือกเป็นเสียงแรกแล้วกันนะครับ แล้วกดบันทึกตรงนี้นะครับ ทดสอบ เห็นไหมครับ กล้องมันร้องนะครับ ยกเลิกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกล้องดับสักครู่นะครับ ครับ แล้วก็กดกลับไปนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าห่วงนะครับ ตรงนี้หมายความว่า ความไวในการจับการเคลื่อนไหวนะครับ มีระดับ1ถึง5นะครับ ถ้า1นี่คือว่าอะไรผ่าน1ก็จะจับได้ไวมากเลยนะครับ แล้วก็2ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าระดับ5นี่คือว่าอะไรผ่านช้า ช้าหน่อยครับ ถึงจะจับนะครับผม อันนี้ผมตั้งไว้ที่3นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกอีกทีนะครับ ครับนี่ตั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูลองผ่านหน้ากล้องดูครับ เห็นไหมครับ กล้องร้องครับ กล้องมันร้องเห็นไหมครับแล้วผ่านหน้ากล้องจับเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวเรามันหยุดสักครู่นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ผมจะเอาโบกมือผ่านนะครับ เห็นไหมครับ กล้องมันจะร้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ปิดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เวลาเมื่อกี้ครับจะมีอันนี้ขึ้นมา2ข้อเอาเดี๋ยวเปิดใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง รูปนี้ครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีแจ้งเตือนว่ามีตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะครับ ว่า ช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วกดเข้าไปที่เมนูตั้งค่าใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าใส่เมมก็จะสามารถบันทึกได้นะครับ จะมีรายการบันทึกนะครับ ตั้งเวลาบันทึกได้นะครับ อันนี้วันที่เวลาเราเลือก time zone ไปนะครับ เป็น Bangkok นะครับตบหาก่อนนะครับ นี่ครับ Bangkok ก็บันทึกไปนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ มันดังครับ ผมปิดแล้วครับ silent แล้วก็บันทึกไป อีกฟังก์ชันหนึ่งของตัวนี้นะครับ ก็ การตรวจจับคนครับ ติดตามร่างกายมนุษย์นะครับ เรากดเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ ก็คือว่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เวลาเดินมีคนเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ กล้องจะหมุนตามนะครับ เดี๋ยวเรา ลองดูนะครับ จะหมุนไหมนะครับ ลองโบกมือผ่านก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับ ว่าจะผ่านไหมนะครับ เห็นไหมครับกล้อง เริ่มหมุนตามผมนะครับ เห็นไหมครับ ผมได้บังคับนะครับ เดี๋ยวเอามือถือวางไว้ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม เห็นไหมครับ กล้อง หมุนตามนะครับ เวลาคนเดินผ่านนะครับ อันนี้จะช้าหรือเร็วอยู่ที่สัญญาณเน็ตด้วยนะครับ ตัวนี้ของผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเน็ตผมอยู่ด้านล่างนะครับ ชั้นล่างนะครับ ทีนี้ก็หมุนกลับนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆคร่าวๆนะครับ ผมดูก่อนนะครับ การตั้งค่ากล้อง การตั้งค่ากล้องตรงนี้นะครับ ตั้งค่ากล้องเวลาลูกค้า ติดจะมีวางกับพื้นใช่ไหมครับกับหัวใช่ไหมครับ แขวนอย่างเงี้ยนะครับ ต้องมาปรับโหมดกับหัวตรงนี้นะครับ กล้องมันจะได้สลับภาพกลับมานะครับ stream การบันทึกก็เลือกได้นะครับ เป็น HD หรือว่า Full HD นะครับ อันนี้ส่งการบันทึกนะครับ เรียกว่าส่งไปที่ไหนนะครับ แต่ส่วนมากถ้าใส่เมมก็ จะบันทึกใส่เมมอยู่แล้วนะครับ บริการคลาวด์นะครับ ก็ต้องมีพื้นที่คลาวด์ก่อนนะครับ เพื่อจะบันทึกไปนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้างล่างในอุปกรณ์เสริมนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นตัว USB ด้านหลังกล้องตัวนี้นะครับ ไว้ทำอะไรนะครับ ก็ต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เสียบ USB ได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองผมลองง่ายๆครับ เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ นี่ USB นะครับ เสียบนี้นะครับ นี่สายนะครับ อันนี้มือถือนะครับ ชาร์จตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้เสียบอุปกรณ์เสริมต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชัดนะครับ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ 1080p นะครับ มีถ้ามีปัญหาข้อสงสัยตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ มีทีมงานช่างเทคนิค คอยให้คำปรึกษาทีมงาน support ให้คำปรึกษานะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับกล้องรุ่น CF26R8 นะครับ